สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับนะฮะสู่ ช่องทางของเถ้าแก่ใหม่นะครับ ทั้งในส่วนของที่เป็นช่องทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่องทางที่เป็นตัว Facebook เองนะครับ เจอกันครับเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในมิติของเงินสกุลดิจิทัลนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคากันครับว่าตอนนี้ราคาของเงินสกุลต่างๆนะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับ รวมถึงนำเสนอข้อมูลนะ เกี่ยวกับประเด็นข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆของเงินสกุลดิจิทัลนะ ในสกุลต่างๆ Bitcoin Ethereum อะไรต่างๆนะ ทางช่องทางเถ้าแก่ใหม่นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการศึกษาและก็ลงทุน แล้วก็เราก็เลยนำความรู้เหล่านี้ครับ มาแชร์แบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ทุกวันครับก็จะมีเนื้อหาประเด็นข่าวมาอัปเดตให้นะครับ รวมถึงพาท่านไปดูในตลาดนะครับ ว่าตอนนี้สภาพในตลาดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้ครับกับเช้าที่สดใสนะ เช้าที่สดใสของตลาดคริปโตนะ ตลาดเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะฮะ ประเด็นข่าววันนี้นะครับที่จั่วหัวขึ้นมานะครับ ก็คือผลตอบแทนนะ ผลตอบแทนของ Bitcoin ที่สูงนะ จนนักลงทุนเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าครับตอนนี้ราคา Bitcoin เองเนี่ยวิ่งไปทะลุ หกหมื่น เหรียญสหรัฐแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบเอ็ด เหรียญ สหรัฐนะฮะ อ่า นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านครับ กับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งเหรียญเนี่ยมันวิ่งไปถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ เพื่อนครับ นักลงทุนหลายๆคนก็อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ตาลุกวาวแล้วนะครับ ก็อยากจะไปลงทุนกับตรงนี้บ้างนะครับ ส่วนจะเริ่มลงทุนอะไรยังไงนะครับ ผมก็ว่าเราก็ควรศึกษาข้อมูลต่างๆให้รอบด้านนะครับ เหมือนในอย่างเช่นช่องทางเถ้าแก่ใหม่ครับ พยายามนำเนื้อหามาสนับสนุนนะครับ ทั้งเรื่องของการลงทุนและพยายามที่จะจุดไว้นะครับ อาจจะอย่าไป ลงทุนด้วยความโลภนะครับก็จะนำเสนอข้อมูลทั้งสองด้านนะครับส่วนของที่เป็นนักวิเคราะห์นักวิจัยอะไรต่างๆว่าทิศทางมันจะไปยังไงนะครับทิศทางดีเป็นยังไงแล้วก็มีนักวิเคราะห์นักวิจัยครับที่มองว่าอย่าเพิ่งเข้ามาในตลาดนี้นะครับก็จะพยายามนำเสนอทั้งสองมุมในทุกๆเช้าครับโดยเวลาประมาณ เจ็ดโมงถึงแปดโมงโดยประมาณนะครับก็ใช้เวลาคุยกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้ากระดานในวันนี้ก่อนครับว่าสถานการณ์ของ เงินทางด้านคริปโตเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้ากระดานกันนะครับ โอเคนะผมก็อยู่ในหน้ากระดานนะครับของ Bitkub นะของ Bitkub เพื่ออัปเดตราคาในเช้าวันนี้ครับว่าสถานการณ์โดยรวมเป็นยังไงนะครับใครรักชอบเหรียญไหนลงทุนเหรียญไหนอยู่หรือเล็งๆเหรียญไหนอยู่ครับดูครับว่าตอนนี้ราคามันขยับไปยังไงทิศทางกราฟไปยังไงนะครับทิศทางของข่าวต่างๆที่มีผลกระทบกับเหรียญต่างๆนะครับไปถึงไหนแล้วยังไงนะครับเรามาดูกันที่เหรียญแรกนะเหรียญในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin นะครับราคาเนี่ยขึ้นมาแตะอ่าสองล้านบาทเนี่ยเมื่อวานนะเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาแตะสองล้านบาทเนี่ยก็สักประมาณ อ่า จากช่วงประมาณผมว่าประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะสองทุ่มสองทุ่มครึ่งสามทุ่มโดยประมาณนะครับก็วิ่งขึ้นมาแตะที่สองล้านนะครับแล้วก็ยังขึ้นไม่หยุดนะยังขึ้นไม่หยุดนะฮะยังขึ้นมาอยู่ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาล่าสุดนะครับเหรียญ Bitcoin บวกอยู่ที่ แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็อยู่ที่สองล้านนะสี่หมื่นเจ็ดพันกับห้าบาทนะฮะราคาสูงสุดครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอยู่ที่สองล้านนะเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาต่ำสุดนะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าใครถือเหรียญไว้อยู่นะครับตั้งแต่ช่วงต้น ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นเดือนที่ผ่านมาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสิ้นเมื่อสิ้นกันยาเนี่ยราคาเหรียญนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะสี่แสนกลมๆนะหนึ่งล้านสี่แสนกลมๆนะฮะผ่านไปสิบหกวันนะฮะตอนนี้ราคาเหรียญขึ้นมาแล้วกว่า หกแสน บาทนะเอากลมๆเลยนะฮะ จากหนึ่งล้าน สี่แสนนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สองล้านแล้วนะครับถ้าใครยังถือไว้ในช่วงต้นเดือนตอนนี้ก็กำไรก็โอ้โหน่าจะอิ่มมีพิมันนะครับอย่างที่บอกจั่วหัวมาเลยว่านักลงทุนลูกตาลุกวาวเลยนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยก็สูงนะสูงจนหลายหลายคน อดใจไว้ไม่ไหวนะครับอาจต้องเข้ามานะครับแต่ก็คงระแวดระวังด้วยนะครับจะขึ้นไปเพื่อ ดึงท่านขึ้นไปแล้วตบท่านลงมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับท่านก็คงต้องศึกษาดูเพิ่มเติมทั้งในมิติของปัจจัยแวดล้อมนะปัจจัยแวดล้อมเรื่องของข่าวต่างๆนะครับประเทศต่างๆที่มีการยอมรับมากขึ้นนะมาตรการอะไรต่างๆที่มีเข้ามานะครับรวมถึงมีบางประเทศก็มีการปิดกั้นนะครับมาส่งผลกระทบต่อราคาทิศทางของเอ่อเงินสกุลดิจิตอลทั้งนั้นนะครับรวมถึงนะรวมถึงในมิติของการที่เราจะต้องดูกราฟหน้างานเป็นระดับหนึ่งนะนะครับอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างเช่นกราฟเบื้องต้นเนี่ยนะครับพวก moving average อะไรต่างๆนะครับอ่าที่เป็น ทิศทางในการจะบอกกราฟว่าตอนนี้ทิศทางกราฟมันไปในทิศทางไหนยังไงนะครับอย่างผมเองผมก็เริ่มเข้ามาศึกษานะครับก็พอดูเป็นบ้างแล้ว พอดูเป็นบ้างแล้วว่ากราฟตอนนี้อ่ะโอเคถ้าสมมุติว่าเส้นกราฟนะครับตัว อี เอ็ม เอ เนาะนะครับระยะสั้นมันตัดกับระยะยาวนะทิศทางเนี้ยอย่างเงี้ยเออมันมันเป็นทิศทางบวกแหละนะมีทิศทางบวกแหละหรือนะหรือนะครับถ้าที่เป็นกราฟนะฮะที่เป็นตัว อี เอ็ม เอ เนาะที่เป็น ระยะยาวนะครับอยู่เหนือระยะสั้นอ่าอันนี้เป็นทิศทางลงอ่าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับขึ้นเมื่อไหร่ก็เอาละมีโอกาสที่จะน่าจะทำกำไรนะครับก็พอดูเป็นนะพอดูเป็นนะครับก็ได้พักพวกเพื่อนๆนะครับที่พอเริ่มเข้ามาศึกษาก็บอก guideline ให้ว่าอ๋อต้องทำอย่างนี้นะต้องดูอย่างนี้นะนะครับมันมีตัว indicator หลายตัวนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายตัวที่จะนำมาให้เราช่วยพินิจพิจารณานะครับไปดูเรื่องพวกนี้เป็นด้วยนะครับก็อาจจะดูในช่องทาง YouTube นะฮะหรือไปหาหนังสือหนังสืออ่านนะครับหรือนะอาจจะ take course อะไรต่างๆนะครับก็แนะนำนะแนะนำเราเราลงทุนในตรงนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะก่อนที่จะมาลงทุนในตรงนี้นะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยมันอาจจะผิดเป็นครูก็จริงนะครับแต่เราจะไม่ได้ความรู้ ในเชิงของการอ่านกราฟมันจะเสียมากจนเกินไปแต่ถ้าเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วมาลงทุนผมว่ามันปลอดภัยกว่านะผมเองก็ลงทุนนะครับก็มีได้มีเสียนะครับ อ่ะไปดูเหรียญตัวถัดไปนะเหรียญตัวถัดไปก็คือตัว Ethereum นะ Ethereum ครับก็ยังบวกอยู่นะฮะบวกอยู่ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยราคาล่าสุดก็จะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งแสนนะ สองหมื่นแปดพัน กับอีกแปดร้อยบาทนะครับก็ทิศทางก็ยังขึ้นอยู่นะทิศทางก็ยังขึ้นอยู่นะครับเส้นสีฟ้าสูงกว่าเส้นสีส้มๆนี้นะครับก็ยังสูงอยู่นะครับยังขึ้นอยู่นะครับตัว Bitcoin นะ Bitcoin Bitcoin Bitkub Coin นะตัวนี้ก็บวกอยู่นะครับบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะบวกอยู่ที่ สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมนะครับภาพรวมของกระดานในวันนี้นะฮะก็จะเขียวฮะเขียวมากกว่าแดงนะทำเมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานตอนเช้าก็จะมีแดงนะมีแดงมากกว่าเขียวระยะเวลาใกล้ๆกันนะครับ ก็แล้วแต่ตามสภาพในแต่ละวันเนาะนะครับตัว Litecoin ฮะ Litecoin ก็บวกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวแม่พาขึ้นก็ขึ้นไปกันหมดแล้วแล้วก็ขึ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับตัว Litecoin ครับบวกที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดครับอยู่ที่ หกพันสามร้อย กับอีก ห้า บาทนะฮะ ตัว Bitcoin Cash ครับก็บวกนะบวกอยู่ที่ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับราคาล่าสุดครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย กับสิบเจ็ด บาทนะต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับสูงสุดก็วิ่งไปแตะที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัว Tether ฮะตัวนี้ก็ บวกอยู่ครับเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาล่าสุดครับอยู่ที่ สามสิบสาม บาทจุดสามหนึ่ง นะฮะ ตัว Bitcoin นะตัว บี เอ็น บี Coin นะก็บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตัว Stellar นะก็บวกอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครขับนะใครชอบ Cardano ตัว เอ ดี เอ นะครับของคนรุ่นใหม่ของผู้เล่นหน้าใหม่สนใจก็จะเข้ามาในตัว Cardano หรือตัว เอ ดี เอ ครับตัวนี้ก็บวกอยู่นะครับบวกอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะราคาล่าสุดครับอยู่ที่ สามสิบสามบาทกับเก้าสิบเก้าสตางค์ต่ำสุดครับในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทกับอีก อ่าหนึ่งหรือหนึ่งสตางค์นะกับอีกหนึ่งสตางค์นะครับสูงสุดครับวิ่งขึ้นไปแตะที่เจ็ดสิบสี่บาทแล้วก็ห้าสิบสตางค์นะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครดูในส่วนของโอมิสโกะนะฮะอันนี้ก็ติดลบนะฮะติดลบในส่วนตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทกับเก้าสิบแปดสตางค์นะฮะ ตัวซิลนะตัวซิลก็บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครรักชอบนะใครขับ Civic อยู่นะใครขับ Civic อยู่นะครับตอนนี้ก็ติดลบลงมานะครับ Civic นะครับตัว ซี วี ซี ติดลบลงมาอยู่ที่ ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดครับอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์เก้า สิบหกจุดศูนย์เก้า บาทนะครับราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็โดยรวม ตลาดบวกนะโดยรวมตลาดบวกโดยรวมตลาดบวกนะฮะ มีลบบ้างมีโผล่ลบมาแพลมๆบ้างครับส่วนใครนะส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี นะฮะที่เป็น เอฟ ซี ของ Dogecoin นะฮะตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะครับบวกขึ้นมาแล้วนะฮะมีทิศทางในทางบวกนะมีทิศทางในทางบวกนะครับบวกขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะราคาล่าสุดครับอยู่ที่ เจ็ดจุด เก้าสามเก้าสี่ บาทนะครับราคาต่ำสุดครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับก็อยู่ที่ เจ็ดบาทกับห้าสิบเอ็ด สตางค์นะสูงสุดครับวิ่งขึ้นไปแตะอยู่ที่ แปดบาทกับสิบสาม สตางค์นะครับ โดยรวมนะโดยรวมวันนี้ก็ออกมาในภาพของเชิงบวกนะครับออกมาในภาพของเชิงบวกนะฮะตัว Compound ก็บวกนะฮะ Compound บวกขึ้นมานะฮะ สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย กับสามสิบสาม บาทนะฮะ กุสมะนะกุสมะนะครับ เอส เอ็ม แอล นะฮะก็บวกนะบวกขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่บวกขึ้นมาเยอะหน่อยนะฮะก็เป็นของเหรียญ Polkadot นะครับ Polkadot นะ Polkadot ตัวนี้บวกขึ้นมาถึง สิบ สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะราคาล่าสุดครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับหกสิบสองบาทสี่สิบหก สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดในวันนี้นะครับสำหรับเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับใครรักชอบเหรียญไหนนะฮะลงทุนเหรียญไหนนะครับอย่างที่แจ้งสม่ำเสมอนะครับท่านอย่าลงทุนด้วยความโลภนะ ให้ลงทุนด้วยความรู้นะครับแล้วก็ดูกราฟให้เป็นนะครับติดตามข่าวด้วยนะครับมันมีทั้งข่าวแล้วก็ในเรื่องของกราฟนะฮะถ้าท่านไม่ติดตามข่าวดูกราฟเป็นนะครับก็ดูหน้างานไปเลยนะครับแต่ถ้าติดตามข่าวด้วยนะครับข่าวในต่างประเทศมันก็มีผลนะมีมีมีผล ในเชิงของจิตวิทยามีผลในเชิงของ การปรับเปลี่ยนของราคาอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับข่าวต่างๆเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของการตัดสินใจนะครับในประเด็นข่าววันนี้ครับที่ผมอยากจะนำมาอัปเดตแล้วก็ บอกเล่าให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็เป็นประเด็นข่าวเนี่ยคงคงไปไปตามทิศทางของเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวผลตอบแทนนะครับในส่วนของเงินคริปโตที่มันพุ่งสูงขึ้นมานะครับทะยานขึ้นมานะครับแตะ เกินทะลุสองล้านบาทแล้วนะครับทะลุ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวครับผมเอาข้อมูลมาอัปเดตให้จากในส่วนของที่เป็นเว็บไซต์ investing dot com นะ investing dot com นะครับ เขาพาดหัวข่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับ พาดหัวข่าวไว้ว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเผยผลตอบแทนในส่วนของ Bitcoin เนี่ยสูงกว่าที่นักลงทุนจะเพิกเฉยตาลุกวาวอ่ะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับอะไรกันนะทำไมมันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ก็นึกภาพนะนึกภาพเหมือนผมที่เกริ่นให้ท่านฟังครับถ้าใครถือไว้ตั้งแต่ต้นเดือนก็ได้มาแล้วก็ตั้งแต่ล้านสี่มาถึงล้านหกนะแต่ถ้านับย้อนกลับไปนั้นอีกฮะ ท่านเก็บไว้นะฮะตอนนี้ไม่นานขึ้นอาจจะขึ้นมาเกินเท่าตัวแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างผมผมก็เพิ่งเข้ามาศึกษานะในตลาดนี้ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ได้มาเห็นตรงราคานั้นแหละประมาณล้านสี่อะไรต่างๆนะครับก็มีเก็บอะไรบ้างไว้บ้างเล็กน้อยนะครับปล่อยไปบ้างก็ตามช่วงจังหวะเวลานะครับ อ่าโอเคนะครับในเนื้อหาข่าวเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับในส่วนของราคา Bitcoin ครับได้รับแรงหนุนเนาะจาก การมองโลกในแง่ดีนะครับใกล้ทะยานเข้าสู่ระดับ หกหมื่น ดอลลาร์นะซึ่งตอนนี้ก็ทะลุแล้วนะทะลุทะลุ หกหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับมาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ อ่าซึ่งนะซึ่งมันไม่น่าจะจบลงในแค่นี้ ถ้าท่านติดตามที่ผมมาอัปเดตข่าวอยู่นะฮะก็จะมีทีมกองเชียร์เนี่ยนะทีมกองเชียร์ที่บอกว่าภายในสิ้นปีนี้นะฮะภายในสิ้นปีนี้นะครับ มันจะวิ่งไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้เราเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับเลยครึ่งทางมาแล้วครึ่งทางคือ ห้าหมื่น นะตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะ หกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับดูสิครับว่าฝ่ายกองเชียร์เนี่ยจะพาไปถึง หนึ่งแสน ไหมนะครับขณะเดียวกันนะครับ ที่ผมนำเสนอข่าวนำเสนอข้อมูลก็จะมีฝ่ายฉุดนะฮะฝ่ายฉุดก็ไม่ใช่คนธรรมดานะเป็น ซี อี โอ เจ พี Morgan นะครับคุณโรเบิร์ตคิโยสกิ บอกว่าให้ระวังนะในการลงทุน ภายในเดือนนี้นะเดือนตุลาคมนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ย ตลาดมันจะ crash ตลาดมันจะพัง คนมีความโลภเข้ามาในตลาดมากขึ้นเดี๋ยวตลาดมันจะพังเดี๋ยวจะมีคนเทขายนะครับผมนำเสนอทั้งสองฝ่ายนะครับก่อนพันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในประเด็นข้อข่าวนี้นะครับดูเหมือนทิศทางจะเป็นฝ่ายเชียร์นะนะครับดูเหมือนทิศทางจะเป็นฝ่ายเชียร์นะครับ มาถึง หกหมื่น แล้วแต่ก็ไม่น่าจะหยุดจบลงแค่นี้นะครับ เนื่องจากครับนักลงทุนยากที่จะเพิกเฉยนะต่อผลตอบแทนที่ เกินปกติของสกุลดิจิทัลที่นิยมนะครับในในขณะที่มันกลายเป็นสินทรัพย์สำรองที่ได้รับความยอมรับมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ครับคุณเกรย์คิงเกรย์คิงซึ่งเป็น ซี อี โอ นะของ โอเปร โอเปร Funds นะครับให้สัมภาษณ์นะฮะล่าสุดกับให้ให้สัมภาษณ์กับในส่วนของที่เป็นอ่า investing dot com เนี่ยแหละนะครับว่าว่าขณะนี้กิจกรรมบนเครือข่ายของ Bitcoin เนี่ยดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะแล้วก็ผลตอบแทนที่สูงขึ้นไม่สัมพันธ์นะไม่มีความสัมพันธ์ครับกับนักลงทุนแบบเดิมนะครับเช่นนะในเรื่องของหุ้นแล้วก็ในเรื่องของตัวพันธบัตรนะครับจะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดการยอมรับของนักลงทุนมากขึ้นหมายความว่าไงครับในการลงทุนแบบเดิมเนาะก็คนก็จะไปลงทุนในเรื่องของลงทุนในหุ้นลงทุนในบัตรพันธบัตรอะไรต่างๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับผลตอบแทนจากตรงนั้นเนี่ยมันมันไม่ มันไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับนักลงทุนเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเออเฮ้ยถ้ามันมีลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับเป็นช่องทางที่สามารถทำให้เขามีกำไรเพิ่มขึ้นได้นะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้เขาก็จะกลับมาลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆนะครับก็ในส่วนของตัว Bitcoin อย่างที่เห็นเนาะมันเติบโตเยอะนะครับเติบโตมากนะครับมันก็คนก็จะกระโดดเข้ามานะครับ ในขณะที่ครับผลกระทบของเครือข่ายนะเกิดขึ้นและผู้เข้าร่วมจำนวนมากครับ ให้เข้าสู่ระบบของตัวบล็อกเชนนะครับจะผลักดันนะในเรื่องของตัวผลตอบแทนที่เกินมาตรฐานนะครับและก็ความผันผวนตามมานะซึ่งตรงนี้นะครับคุณ คิงก็ได้กล่าวไว้ครับนอกจากนั้นครับคุณคิงก็ได้กล่าวไว้ครับว่านักลงทุนครับมักแสวงหาในเรื่องของผลตอบแทนที่ไม่สัมพันธ์กันนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาอยากได้กำไรนะครับก็คือเข้าไปแล้วก็มีมีมีลักษณะของตัวกำไรได้กำไรแน่นอนนะทุกคนลงทุนก็อยากได้กำไรนะครับแต่จะลงทุนยังไงได้กำไรมีกำไรนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ย้ำนะฮะอย่าเข้ามาด้วยความโลภนะครับอย่าเข้ามาด้วยเงินร้อนนะฮะอย่าเข้ามาด้วยการที่เราไม่ได้ลงทุนเรื่องของความรู้นะฮะ มีความรู้ครับ ตลาดเรื่องของที่เป็นพวกการ trading ต่างๆนะฮะ trading หุ้นนะ trading เรื่องของตัวค่าเงินคริปโตนะ trading เรื่องของสกุลเงินพวก forex อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ อ่าเคี่ยวนะฮะ <laughs> เคี่ยวนะฮะทุกคนมีความเคี่ยวมีความชำนิชำนาญถ้าเราเข้ามาไม่มีความรู้เนี่ย สูญเสียเงินเจ๊งไปกันก็เยอะนะฮะเจ๊งไปกันก็เยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่การเดินทางครับของสกุลเงินดิจิทัลได้รับความนิยมในการสร้างตัวเองให้เป็นสินทรัพย์ ที่ได้รับการยอมรับยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้น เขาย้ำนะนี่คือช่วงการเริ่มต้นนะเริ่มต้นของสินทรัพย์ตรงนี้นะครับ นี่แค่เริ่มต้นนะฮะหนึ่งเหรียญมีมูลค่ากว่า หกหมื่น ล้าน หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโดยยังจำเป็นครับต้องปูทางนะครับเพื่อให้คนสามารถเข้าถึงตัว Bitcoin ได้มากขึ้นนะถ้าเข้าถึงได้มากขึ้นนะฮะโอกาสราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันมีนัยยะนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับมันเรื่องของอุปสงค์อุปทานนะครับในส่วนของข้อจำกัดของ Bitcoin มันมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญนะครับถ้าคนเข้ามาเล่นมากขึ้นนะฮะแน่นอนครับความต้องการมากขึ้นนะของมีจำกัดราคามันก็พุ่งสูงขึ้นโดยปกติธรรมดานะครับ การเดินทางของเงินสกุลดิจิตอลครับสามารถจะซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดโดยไม่ต้องพึ่งคนกลางนะครับจำเป็นอ่านะฮะจำเป็นต้องพึ่งนะครับผู้เล่นรายใหญ่นะครับ ที่น่าจะเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดนะแต่เจ้าเก่าก็อาจจะเป็นคน control อะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะครับอาจจะ control ทิศทางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะครับหรือลักษณะของมาตรการของรัฐอะไรต่างๆมีผลกระทบโดยตรงนะฮะอย่างมีนัยสำคัญกับเรื่องของตัวราคานะครับเช่น ในส่วนของประเทศจีนนะครับมีการปิดกั้นนะครับมีการไล่จับกันนะครับแน่นอนนะมันทำให้อีกภาพหนึ่งครับ ดูเกิดความตระหนกตระหนักว่าเฮ้ยมันจะลงทุนดีหรือไม่ลงทุนดีนะครับประเทศยักษ์ใหญ่เขาเขาไม่ยอมรับนะครับแต่ในอีกมุมนะฮะสหรัฐก็เป็นพี่ใหญ่เหมือนกันโอ้อ้าแขนรับเลยนะครับในแต่ละรัฐก็จะเริ่มมีการที่จะ เปิดให้ใช้ตัวเงินสกุลดิจิตอลนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนมีการซื้อสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เอาเงินที่เป็นสกุลดิจิตอลเนี่ยครับไปซื้อขายซื้อของอุปโภคบริโภคได้แล้วนะครับเห็นไหมมันก็มีทั้งสองมุมนะครับ เช่นเดียวกันครับความสะดวกในการเข้าถึงทองคำนะในที่สุดทุกคนก็จะต้องการนะเข้าถึงในส่วนของที่เป็นบิตคอยน์แล้วก็สามารถทำได้นะครับถึงตอนนั้นนะครับราคาก็จะถึงจุดที่สมดุลนะคุณคิงก็ได้กล่าวไว้นะครับนอกจากนี้ครับเขาได้กล่าวได้เพิ่มเติมเนาะนะครับก็บอกว่าแต่นะแต่ เรายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเนื่องจากสถาบันหลักเนี่ยยังต้องทำความเข้าใจกับตลาดของสกุลดิจิทัลนะแล้วก็ยังต้องมีการตรวจสอบจนสบายใจพอที่จะลงทุนกับ Bitcoin ได้นะครับ ก็คงต้องทำความเข้าใจกันเราเองก็ต้องทำความเข้าใจรัฐบาลของแต่ละรัฐก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับตลาดมันมูฟไปล่ะ ไม่ใช่ว่าคงจะแค่ปิดกั้นอย่างเดียวแต่คงทำความเข้าใจกันว่ามันเป็นยังไงนะครับจะเข้าถึงในตอนไหนยังไงนะครับทิศทางตอนเนี้ย มันไปในทิศทางนั้นนะอันนี้โดยส่วนตัวความเห็นผมนะครับผมเชื่อมั่นในส่วนของตัวตัวบล็อกเชน นะครับเห็นเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วผมค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับในเชิงของของเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับส่วน เหรียญหรือสกุลต่างๆที่ใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนไปไปประยุกต์ใช้เนี่ยอันนั้นก็ต้องมาพิจารณากันเป็นรายตัวนะครับรายสินทรัพย์กันไปนะฮะอย่างไรก็ตามครับบางคนเชื่อว่าในเรื่องของศักยภาพของตัว Bitcoin นั้นจำกัดนะครับเนื่องจากมูลค่าเนี่ยตามราคาตลาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับ อาจไม่มีที่ว่างพอนะให้เราวิ่งราคาให้วิ่งได้นะครับเมื่อมันแย่งส่วนแบ่งตลาดของทองคำไปนะครับประมาณสิบล้านล้านเหรียญนะครับ แต่นะครับต่างจากทองคำนะ Bitcoin มีอะไรมากกว่าการเก็บมูลค่าไว้เฉยๆนะฮะในส่วนนี้ครับคุณคิงยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าความสามารถในการพกพา แบ่งแยก และแพร่หลายนะครับของ Bitcoin ในหลายๆด้านนั้นนะครับเหนือกว่าทองคำนะครับอาจจะมีสถานการณ์ที่มูลค่าตลาดของ Bitcoin นะจะสูงกว่ามูลค่าตลาดของทองคำก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เรื่องก็คืออัปเดตนะอัปเดตข่าวข้อมูลนะก็ท่านไปอ่านต่อเพิ่มเติมได้นะตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้น นักลงทุนก็เข้ามาแล้วล่ะนะก็อย่าเข้ามาลงทุนด้วยความโลภนะอย่างที่แจ้งนะครับก็ลงทุนกันด้วยความรู้นะครับศึกษานะครับทั้งเรื่องของประเด็นข่าวนะครับการดูทิศทางกราฟต่างๆให้เป็นนะครับ ก็ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขครับ แล้วก็ได้กำไรนะฮะไกลจากโควิดด้วยครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ